แต่ของเล่นที่ได้คือมินเนี่ยนต่อไปอู้ มาอีกแล้ว เซอร์ไพรส์กว่านี้ไหม คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้เราจะมาแกะนี่เลยกล่องจุ่ม Toy and Candy ว้าว เยอะมากจากคลิปที่ติแกะซองจุ่มไปนะครับอะไรเนี่ยยังไม่ทันแกะเลยขนมหล่นมาแล้วเฮ้ยมันมีขนมและก็ของกินนะครับทุกคนซึ่งอันเนี้ยพี่บอกเลยว่าเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องละห้าบาทเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างใครอยากรู้นะครับกดติดตามช่องขันติแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยเลยเยอะมากทุกคนดูน่ารักสุดๆไม่รอช้าเรามาเริ่มแกะเลยขอแกะจากข้างหน้าทุกคนอันนี้จะเป็นน้องกระต่ายสีชมพูนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างเฮ้ยว้าได้เป็นกำไลนะครับน่ารักที่สุดเลยแล้วก็อันนี้นะครับมีน้ำซอสสองอัน ว้าเป็นซอสน้ำแบบนี้ทุกคนติก็ว่ากลิ่นมันแปลกๆมันเป็นน้ำมะเขือเทศแอะมันเป็นกลิ่นมะเขือเทศ กลิ่นมันดูไม่น่ากินอ่ะ อืมแต่ว่ารสเปรี้ยวหวาน <laughs> ก็แปลกๆอยู่ดีกินกับขันติเงินกินได้ตัวนี้มีออยและมีฮาลาลนะคะในเซ็ตก็จะมีแผ่นเงินแยมสองแล้วก็หลอดบีบอีกหนึ่งผสมแยมสตรอเบอรี่ลงไปกับแยมซอสมะเขือเทศ <laughs> จิ้ม อืมอืมดีขึ้นมาหน่อยแต่กลิ่นมะเขือเทศอันนี้ติไม่ชอบเลยทุกคนไปกันต่ออืมขันติเงินกันได้กดตะกร้าข้างล่างนะครับกล่องสีฟ้าน่ารักมาเลยอุ้ย อันนี้ดีอะได้เป็นรถเธอแล้วก็เป็นลูกอมสีฟ้าดูสวยๆนะแต่มันดูแบบ อืม เป็นลูกอมหวานๆไม่มีกลิ่นแต่หวานอย่างเดียวเลย ต่อไปสีแดงแรงฤทธิ์ฟู ว้าวอิวอีซอสนี่อีกแล้วสรุปเมื่อกี้มันอยากมันผมหรือกำไรทุกคนช่วยบอกหน่อย อู้ tomato กับ ลูกอมเป็นลูกอมแบบนี้น่ารัก อืม มีสองอันแต่ของเล่นที่ได้คือมินเนี่ยน เวอร์ชั่นชันตูนี่น่ารักมากสีฟ้า รสสีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวเหนียวซับ
ลูกอมฟ้า pink ชมพู จ้าจ้า ลูกอมลูกอมลูกอมแล้วในของเล่นน่ะ เฮ้ยมีไกอันนี้ได้ลูกอมสี่อันเลยทุกคนเฮ้ยอันนี้เท่ <laughs> ว้าวอุ้ยสวย ทุกคนมันเป็นรถแบบรถขับนะครับแล้วก็แบบนี่อุ้ยเท่อะแล้วล้อเลยคนละสีเลยรถแล้วมันวิ่งได้จริงนะนี่ ชมพูฟริงฟรัง โอ้ย <laughs> ได้ เฮ้ยได้แกะหรือแพะอ่ะอันนี้เขาเรียกแกะหรือแพะใครรู้ครับทุกคนนี่แกะหรือแพะคอมเมนต์บอกหน่อยมันเป็นที่ประกอบแล้วมันเป็นแบบประกอบแล้วจะเป็นจรวด ลูกอมอีกสาม ประกบข้างบนได้แล้วเป็นเครื่องบินจรวด ต่อไป ลูกอมสามแล้วก็อะไรอ่ะ ทหารถือปูนแบกปูนไปโบกตึก ใช่ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเอ tomato ทุกคนยางมัดผมวันนี้น่ารักมากน้องหมีคริสตัลเบบี้แล้วสีชมพูฟุ้งฟิงอ่ะใครอยากได้บ้างต่อไป อีกแล้วแต่ก็น่ารัก ต่อไปอู้ มาอีกแล้ว เซอร์ไพรส์กว่านี้ไหม นอกจากเนี่ยทุกคนมาลุ้นกันดูกันว่ามีอะไรอีกไหมฟ้าต่อขออะไรแปลกๆนะขออะไรแปลกๆอู้ คันใหญ่มาก อันนี้คือเป็นรถอุ้ยทุกคนเนี่ยมันจะเป็นรถกับตัวอ่าตัวที่มัดผมเนาะอุ้ยรถอันนี้คันใหญ่มากสูไม่มีอะไรที่เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆแปลกๆอีกแล้วเหรออีกแล้วอุ้ยอันนี้สีเหลืองอุ้ย อะไรอ่ะ แหวนแหวนเหรอ แหวนมันแปลกๆเนาะมันเหมือนกระโปรงตุ๊กตา ลูกอมฟ้าคลิปนี้คือหิวมากไม่ได้กินเลยเลยสรุปขอกินขันติไข่เยิ้มต่อก่อนนะครับไม่งั้นหิวตายเลยขันติไข่เยิ้มอย่าลืมกดตะกร้านะจ๊ะนี่เนื้อเด้งๆเนื้อแบบนี้อันนี้เป็นคอลลาเจนจากสารทะเลสีแดง ใครอยากได้กดตะกร้าข้างล่างตรงนี้ได้เลยเยอะมากเลย สีฟ้าต่อว้าว น่ารักมากอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ชอบมันเป็นตัวตาลมลุกอะแล้วรูปเนี้ยน่ารักมากดูดิน้อง คุ้มนี่แหละคุ้มนี่แหละทั้งหมดเนี่ยคุ้มนี่แหละเอา โอ้ย ทหารถูปืนแบกปูนไปโบกตึกอีกแล้วแล้วก็ลูกอมอีกสามถามจริงมันจะมีโอกาสเป็นผีเสื้อเป็นของแบบในรูปนี้บ้างไหมปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำจะใส่มายังไงอันแค่นี้มีเปิดมาเป็นปืนฉีดน้ำเหรออ้าม อ่ะใส่ไปเลยแล้วกันมันเหมือนเป็นกำไลได้ด้วยนี่เขามีรถหลายยี่ห้อมากเลยนะนี่อีกยี่ห้อหนึ่งดูดิ อุ้ย อะไรอ่ะ ขนมสามแล้วแบบ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเหมือนลูกข่าง แล้วก็ เฮ้ยถอดออกกัน เป็นเหมือนจุกดูดนมอันหนึ่งแล้วก็เป็นลูกข่างอันนี้ลูกข่างเบเบด อันนี้ลูกข่างนี่อ่ะแต่อันนี้คืออะไรอ่ะ ตัวปั๊มเหรอ จุกปั๊มเหรอ อะไรวะ ใครรู้บอกทีโยนยายูเอโบเหรอ มา ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้หนอนน้อยโดนอะไรอ่ะโอ้ยน่ารัก น้องเป็นตัวอะไรตัวลมลุกแต่เป็นเขียวอ่ะไอ้น่ารัก น้องมีเพื่อนแล้ว เฮ้ยน่ารักผีเสื้อสักตัวเลยไหม จะเป็นผีเสื้อซะหน่อย แต่ไอ้ tomato tomato อีกแล้วไม่น่าพูดถึงเลยสีม่วง purple โอ้ ขออย่างอื่นที่ไม่ใช่รัดผมได้ไหมอุ้ยทุกคนมาลุ้นกันว่าอีกสามอันสุดท้ายจะเป็นอะไรหนึ่งสองหรือสาม ไป รถกับขนมรถอันนี้เคยมีแล้วสองนะครับมาใครเลือกสองนะปึ๊บใครเป็นสอง ใครเป็นสองได้ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าตัวนี้น่ารักมากเลยอะเมื่อกี้นะครับไปวันทู วันจืดวันสามแล้วขนมสามสิบชิ้นได้ทั้งหมดตื้อดื้อถามว่าเยอะไหมก็โอเคอยู่นะหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า รัดผมไปเลยเก้าอันจุกๆลดหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเครื่องบินอีกเจ็ดลดเครื่องบินเจ็ดไอ้ต้าเรือมาสามตัว แล้วก็อันนี้อีกนะครับทหารจออันซีได้ของแปลกๆนะครับและได้มินเนี่ยนมาแจ็คพอตหนึ่งว้าตุยน่ารักนี่ขอลาไปก่อนนะครับอยากให้ติ๊กแกะกล่องจุ่มอันไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยบ๊ายบายแล้วไว้เจอกันนะครับ